สวัสดีค่ะ ดิฉันนาง Prapasiri Aomsin นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณครูโรงเรียนวัดสว่างนะคะ มาให้สัมภาษณ์ในหัวข้อ การเป็นครูที่ดีควรประพฤติตนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวให้คุณครูแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีมากๆค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวฉัตรรุจิรธร กุลชลธรนะคะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดสว่างวงศ์ค่ะ สำหรับหัวข้อการประพฤติตนเป็นครูที่ดีนั้นควรปฏิบัติตนอย่างไร ในฐานะที่ ได้ทำงานปฏิบัติ ข้าราชการครูเนี่ยปฏิบัติงานมาเป็นเวลา 25 ปี ไม่ว่าจะเป็นครูเจนนี้หรือเจนใหม่หรือเจนเก่านะคะ ความเป็นครูเนี่ยมันถ้าใครพูดถึงคำว่าครูเนี่ย คนอื่นมองว่าง่าย แต่จริงๆแล้วอาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย ฉะนั้นการที่เราจะทำให้อาชีพของเราหรือความประพฤติของเราเนี่ยจะดีได้อย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดคือใจเราก่อน เพราะบางครั้งคนที่เขามองเขาจะพูดว่าอาชีพครูไม่มีอะไรหรอกง่ายมากๆ แต่จริงๆแล้วมันเป็นภาระที่หนักหน่วงมาก คำว่าครูมาจากคำว่าครูรู้คือหนัก หนักทุกอย่างไม่ว่าการดูแลเด็กไม่ว่าการที่เราจะต้องเข้าชุมชนหรือองค์กรต่างๆ ฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือ เราจะทำดีได้อย่างไรล่ะ มันก็คือตัวเราเนี่ยแหละสำคัญ แต่เราจะต้องทำยังไงล่ะ ให้เราเป็นครูที่ดีได้ ก็คือเราต้องรักในวิชาชีพเรานะคะ เมื่อเรารักในวิชาชีพเราแล้วสิ่งสำคัญเลยคือเราต้องมีจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพ มีคุณธรรม มีจริยธรรม มีความเป็นครู ฉะนั้นถ้าหากเราเนี่ยเรามีความภูมิใจในตัวเราแล้วเนี่ยชื่นชมในอาชีพแล้ว แล้วเราก็ต้องรักและศรัทธาในองค์กรของเราเนี่ยเราก็จะทำงานออกมาได้ดีใช่ไหมคะ ฉะนั้นในความคิดส่วนตัวแล้วก็คือนอกจากสิ่งที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเราจะต้องมีความเชื่อมั่นในตนเอง และมีปณิธานในการประกอบสัมมาอาชีพของเราเอง ฉะนั้นสิ่งสำคัญในการเป็นครูที่ดีก็หลากหลาย ไม่ว่าใครจะทำอะไรมันดีหมด แต่อยู่ที่ว่าเราจะทำดียังไง ฉะนั้นสิ่งสำคัญของความเป็นครูคือ เราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนใช่ไหมคะ เมื่อเราเป็นความแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนแล้วสิ่งสำคัญคือเราต้องถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียนอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถ แล้วก็ที่สำคัญคือเรียนดีอย่างเดียวไม่ได้ เราก็ต้องสร้างเด็กให้เป็นคนที่ดี เป็นพลเมืองที่ดี เป็นกำลังที่ดีสำคัญของชาติ ฉะนั้นเราจะต้องสร้างเด็กให้มีพฤติกรรมที่ดีด้วยนะคะ และที่สำคัญในความคิดคือครูเนี่ยไม่จำเป็นต้องดีแต่ในโรงเรียน เราดีได้ทุกสถานที่ทุกเวลาเมื่อเราเห็นนิสิต ฉะนั้นเราจะต้องเป็นครูที่สามารถดูแลเขาได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยนะคะ ก็เหมือนกับเราจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่องาน ฉะนั้นครูดีนอกจากจะเป็นครูที่ดีแก่นักเรียนแล้วเนี่ย เราจะต้องมีความรักเมตตากับเขาด้วย มีความเข้าใจเขาด้วย และเราก็จะต้องมีความเท่าเทียมกัน เด็กไม่ว่าจะรวยจะจนจะสวยจะหล่อเราต้องให้ความเท่าเทียมกัน และเราก็ต้องเอาใจเราไปสู่ใจเขา ให้เขา รักและเคารพเราเขาก็จะเป็นศิษย์ที่ดีของเรานะคะ สุดท้ายนี้แล้วก็คือนอกจากสิ่งที่กล่าวมาแล้วเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยไม่ว่าครูจะเจอความย่อท้ออุปสรรคอะไรในการทำงานก็แล้ว แต่สิ่งหนึ่งถ้าเรารักและศรัทธาในอาชีพ และเรารักในตัวนักเรียนของเรา เรารักในความที่เราจะต้องสร้างคนเพื่ออนาคตเพื่อประเทศชาติของเรา และสิ่งสำคัญที่สุดคือ เมื่อเราสร้างเขาให้สำเร็จแล้วเนี่ยเราจะเกิดความภูมิใจ ฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะมันจะเป็นเกราะสำคัญในวิชาชีพครูที่จะทำให้เราเนี่ยมี สร้างอนาคตให้กับนักเรียน และตัวเราก็มีความภูมิใจในอาชีพ สิ่งสำคัญคือความดีเท่านั้นค่ะ จะทำให้เราได้ทำงานที่ดีออกมาดีค่ะ
อืมก็เป็นทัศนคติที่ดีแล้วส่งแรงกำลังใจในการเรียนและการประกอบอาชีพครูได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณครูนกมากนะคะที่ให้เกียรติในการทำคลิปสัมภาษณ์วันนี้ก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ